พิเศษเส้นครึ่งโลเขาบอกว่าหมูประมาณสี่ห้าขีดเลยนะคะนี่ โอ้ไฟลุกไฟลุกไฟลุกผัดขี้เมาจานยักษ์ขายแบบนี้มาสามสิบกว่าปีแล้ว
จริงนะครับ ครับยามเช้าจังหวัดลำพูนจะพากันมากินของอร่อยนะครับ ขึ้นชื่อ
อีกสามร้อยเมตร เลี้ยวขวา
อ่ะเลี้ยวขวาเลยทักทายคนนี้สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้านี่ปาไปกิน ร้านลับที่ลับแล้วก็ได้เยอะมากนะที่เป็นอาหารตามสั่งที่แบบธรรมดานะเจ้าไปที่
ครับ
จะพาไปรับชมเนาะว่ามันแบบธรรมดาตรงไหนนะคะ
ได้เลย
ปักหมุดถึงนะคะ ร้านนัดพบเลยจากวัดลำพูนนะเจ้า
ครับ
ไปไปกัน เข้าไปซอยหมู่บ้านเลยเจ้า
หาที่จอดรถก่อน ร้านหาไม่ยากนะครับ ปักหมุดถึงนะครับ แล้วก็ปักมาตาม จี พี เอส นะครับ นี่จอดรถได้แล้ว
ห่างจากถนนซุปเปอร์แค่มาถึงห้านาทีเนาะพี่ทิพย์เนาะ
ครับ
ซุปเปอร์ลำปางเชียงใหม่เจ้าไปที่ จังหวัดลำพูนเลยปักหมุดถึงแล้วกันเนาะ
อ่ะก็มาถึงแล้วนะครับ ร้านนัดพบบริการอาหารตามสั่งนะครับ ขึ้นชื่อเลย นี่บริการภายในร้านประมาณนี้นะครับ โอ้โห
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ
ราคาธรรมดา ห้าสิบ พิเศษ หกสิบ นะครับ
พิเศษเลยเนาะ
อื้อหือ
ลองดูว่าใหญ่แค่ไหน
จัดไปเนาะ ลองดูครับ
ค่ะ นี่นี่นี่ไซส์จาน
หลัดหน้ารวม
อ๋อ
ใหญ่ๆเลยสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
รีวิวเลยเด้อ
<laughs>
เจ้า
เอาอย่างดี
เอาอย่างดีค่ะ
ไออย่างลำแนะนำ
มีหมูมึกนะคะ
หมูมึก
ค่ะหมูกรอบยกเลิกไปแล้ว
ได้ โอ้มันเป็นยัง
โอ้เสียดาย หมูกรอบยกเลิกไปแล้ว
เพราะว่า
ไม่เป็นไร
ลูกค้าติดกันนะ
ลูกค้าติด
ลูกกันก็เลย
โอ้
อ๋อ
มันก็เลยแบบมีประหยัดไม่มีปัญหาก็เลยยกเลิกไปเลย
แสดงว่าขายดีเกิน
เอา จานใหญ่เลยจัดไปค่ะสามเมนู
ตามเมนูเนาะ
โอ้โห จุกๆเลยวันนี้ครับ
รอแป๊บนึงนะคะ
ได้เลยค่ะ
เหลือก็ห่อกลับแล้วกันนะ
ร้านเปิดเจ็ดโมงถึงเที่ยงเนาะสิบเอ็ดโมงกับโมงแล้วค่ะ
สิบโมงกว่าสิบเอ็ดโมง
โอ
ได้จ้ะ
้
โอ้
โอ้
เข้าลงหกหม้อเนี่ย
ถ้าเข้าหมดก็หยุดเลยค่ะ
ครับ
เปิดหื้อหลายหื้อนักเดี๋ยวพอเด้อเดี๋ยวพอเด้อบิ๊กเบิ้มแค่ไหนราคาหลักสิบ
นี่อะไรเอ่ย
เปิดมากี่ปีแล้วเจ้า
น้ำซุป
จะสามสิบปีละ
ที่นี่เลยกะ
โอ้ จะสามสิบปีแล้วครับ
แล้วจานใหญ่นี่เหรอเริ่มทำปีไหน
เมินแล้วตั้งแต่เริ่มแรกเลย
คนกำลังมาหันตอนลงติ๊กต็อกนี่ได้
อ๋อ
อ๋อ ครับ
ที่จริงทำมาเมินแล้ว
เจ้า
แต่ร้านพิเศษ
สามสิบกว่าปีแล้วนะ
ร้านหน้าธรรมดาพิเศษจะตายกัน
ปิดวันไหนพ่อครับเนี่ย
เปิดทุกวันก็กิน
ครับ
กินมดฮอปปิ้งกินสองสามมื้อได้เจ้า ราดหน้าโอ้
หน้าหมู
หมูหมึก มีหมูมีหมึกนะจ๊ะ
เจ้า
หมูกรอบยกเลิกไปแล้วเพราะขายดีเกินไป
เจ้า
โอ้นี่ตะไดนี่ค่ะนี่ใหญ่ๆธรรมดาอยู่
อันนี้ธรรมดา ถ้าพิเศษเส้นเครื่องโลนะ
ฮะ
ราดหน้า
โอ้ พิเศษเส้นครึ่งโลถ้ามาม่านี่กี่ห่อ
มาม่าสามห่อ
พิเศษสามห่อในราคาเจ็ดสิบหรือเปล่า
ถ้ารวมนะครับถ้ารวมเจ็ดสิบครับถ้าหมูหกสิบบาท
รวมมึกหมูรู้ โอ้จัดไปเจ้า ลูกค้าหลายสิบเอ็ดโมงก็ปิดละ ของหมดก็ปิดละว่าท่านโทรมาก็เข้าหมดละเจ้า
จ้ะ หมดแล้ ว
จำเสียงกันได้ก่อโทรมาท่านเตือนหนึ่งโอ้
<laughs> มันหนักไง
พอคนโทรมาแนกเนาะโทรมาถามก่อนนะเจ้าว่ามีอยู่หรือเปล่าเนาะ
ครับ แต่ส่วนมากเข้ามาเตอะก่อนสิบโมงครึ่ง
ได้กินแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เจ้าเจ้าก็เปิดละเจ็ดโมงก็เปิดละ
แม่ เจ็ดโมง
เป็นลูกค้ากลุ่มไหนเจ้าตามบ้านเขาเนี่ย
ลุงค่านิคมครับ
นิคมเสิร์ฟเองเนาะว้าวเลยค่ะ
หัวหมูอ่ะเป็นกลับว่า
อ๋อ กะเพราหมูสับ เขาบอกว่าหมูประมาณสี่ห้าขีดเลยนะคะนี่ โอ้ โอ้โหไฟลุกไฟลุกไฟลุก หอม การันตีรสมือนะสามสิบกว่าปี พัดเองเลยเนาะ
อาร์ตเอง
ว้าว
นะ
อ๋อ ค่ะมาโลโลแล้วเจ้าค่ะมาจ้าพอดี ว้าวโทนี่แบ่งใส่จานน้อยๆได้ประมาณ ห้าหกจานนะเจ้านี่พิเศษของเปิ้ลนี่นะได้กับไทยหน้ากอก
ก็พอดีนะครับมาอยู่ได้เฮาได้เอาติ่งเฮาได้
โอ้
อย่างนี้ได้บ้านเฮาอย่างเงี้ย
ปั่นกันกิน เนาะถ้าคนกินอิ่มเนาะ
แม่
โอ้ขอถาม
ถ้าข้าวบอกปอมาเติมได้นะ
วายเข้าเติมเรื่อย
ได้แต่ห้ามเติมกลับ
ๆได้ <laughs>
ข้าวเติมได้แต่ห้ามเติมกลับ
โอ้โห ปอโทษเต็มกระทะ อันนี้ก็ได้น่ะ พิเศษหมูสับ
หกสิบบาท
หกสิบขายได้ไรนี่ค่ะขโมยสังโคถ้าไปอยู่ในเมืองนี่ลูกค้าล้นตายตาย
ตาย ตาย
โอ้โห แต่แบบร้านมาเจ๊มาอย่างนะเจ้ามาง่ายมาก ว้าวจานใหญ่มาก
ของกระทั่ง
ผงกะหรี่รวมอันนี้เจ้าของร้านแนะนำนะเจ้าต้องลองต้องลอง หมูหมึก
หมูหมึกหัก
หมูหมึกนี่จะได้เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาท
โอ้โห กำไรอยู่ไหนคะ อืม อืม เมนูขายดีอย่างเจ้า
มัน
ทุกอย่าง
หลายอย่างนะ
มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ
แม่นครับ ชูชีไข่ดาวไข่เจียวก็อร่อย้
โอ เดี๋ยวไม่มาเรื่อยๆชิมทีละสองสามอย่าง
มาเรื่อย
ว้าต้มปลาหมึกหนึ่งกำมือ โอ้โห แต่ไข่ อืม โอ้ บิ๊กเบิ้มจริงๆ อือหือก็โทษขอโทษทำโมสังโฆ อืม หอมหอม
ว้าว
บิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้มเจ้าไหนหัว
เท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาท
หมึกหมูเจ็ดสิบ
ว้าว
ผัดขี้เมามาม่า หมึกหมู เจ็ดสิบนะคะ มาม่าสามก้อน
แถมเย็นเอ
ผักจุกจุกนี่ไม่ได้แถมนะเปิ้ลขายของเปิ้ลอยู่แล้วเนาะ
ใช่
โอ้โห อืม ค้าเข้ามาเรื่อยๆแบบหยุดยั้ง นะ
หยุดครับ
หยุดที่เข้าหมด
ครับผม
อ้าว มาหุงใหม่ก็เจ้า
อืม
เอาสักสองโมงเถอะปิดสักหกโมง
<laughs> บ่ไหวแล้วก็หา
ไหวนะคะ โอ้ปิดเจ้านะ ขายโวยปิดโวยสี่ชั่วโมงจบ
เสาร์ เสาร์เสาร์ที่อาจจะเวยกว่าปกติ
วาย
เก้าโมงครึ่งหรือสิบโมง
หา
หมดแล้วเขาก็หยุดเลย
ข้าวหมดทำเอาละปิดร้านมังง้อโอ้โหโอ้โหโอ้โห
แม่ง
หอมขนาดเจ้า อ๋อ ผัดขี้เมาจานยักษ์ อืม
โอ้โหการันตียักษ์จริงๆครับไม่ใช่ว่าคอนเทนต์นะเขาขายอย่างนี้จริงๆนะครับ
โอ้โหไม่ได้ดูขนาดจานกับเอี้ยง ขายแบบนี้มาสามสิบกว่าปีแล้วเราไปอยู่ไหนมาใกล้บ้านเรานี่เองนะ
ครับ และที่สำคัญนี่คือหกสิบเจ็ดสิบ
ครับ นี่หมูล้วนหกสิบ
ครับ
มีน้ำซุปฮื้อตักเอง นี่กะเพราหมูสับจานเบิ่มๆอันนี้ก็คือ
อื้อหือ
ใหญ่มากสายกินจุต้องมาจัดนะจ๊ะ
ครับ
โอ้นี่อันนี้ผัดขี้เมา
อลังการขายได้ยังไงเนี่ยดู
มาม่าผัดขี้เมาจ้า
ใหญ่แบบผิดหูผิดตาเนาะ
โอ้หมูหมึกเจ็ดสิบนะจ๊ะ
ครับ
อันนี้เพิ่นแนะนำผัดผงกะหรี่เจ้า โอ้เลยลองมาชิมรสชาติเนาะ
ครับ
จะเป็นยังไงเจ้าไปดิดูดิ
ไม่เกินสี่ชั่วโมงหมดนะครับแต่ว่าหมูกรอบยกเลิกนะเพราะว่าลูกค้าแย่งกันนะ <laughs> ขายดี
อ่าขายดีเกินไป
ก็เลยยกเลิกนะครับ
โอ้
โอ้โห
จานยักษ์
มา
กำลังเมาส์กันว่าคนดังมาหลายเจ้าแล้วนะจ๊ะ
โอ้โหเราไปอยู่ในมาเนี่ยครับ
เราไปอยู่ไหนมาจ๊ะ
ครับ
ชิมเลย
อื้อหือ
อืม
ไงเอ่ย
กะเพราที่แท้จริง
ของจริงเลยนะ
แม่
เป็นกะเพราโบราณที่แบบ รสชาติตอนเด็กๆแล้วก็เข้มข้นน่ะ
ครับ
ล้ำขนาดเลยเจ้า
มันเปิดมาเมินมันเก่าเกตมันเอาแล้ว
โอ้โห
<laughs> โหการันตีสามสิบปีนะแต่งงว่าปริมาณขายนี่ขายได้ยังไงในยุคเนี่ย
พี่ทิพย์หมูย ขายได้ยังไงอ่ะ พออยู่พอกินว่ะ
อึ้งมากนะ ครับ
โอ้
อึ้งเลยเนี่ยครับโอ้โห แต่เยอะจริงๆนะเยอะแบบผิดหูผิดตามากดูไซส์ไซส์จานกับคนเนี่ย
อื้อหื อ มือ มันธรรมดาเนอะ
ครับขายได้ยังไงนะ
สิบบะฮักเนอะกะเพรานี่นะเจ้า เต็มสิบ
เพราะว่าร้านเขามีกล้าเจ้าวิ่งได้
อืมทำหน้าบ้าน
อ๋อ
มันเป็นบ้านเราครับ
ทำในบ้านไม่มีค่าเช่า
เจ้าเขามี
เราไม่
นะครับ
ลูกจ้างตัว
ได้จ้างใคร
อื
ครับ
เราทำกันใน
ม
ทำกันเองในครอบครัวอ๋อนี่เหตุผลทาง
ครอบครัว
เขาถึงอยู่
เราก็เลยให้
ร้าน
ได้
ลูกค้ากินแบบเต็มที่ไปเลย
แต่ไส้นี่บ่เคยหันที่ไหนนะเจ้า
อันนี้คือใหญ่จริงๆนะ
อืม
ครับ
ใหญ่จริงๆมากๆแล้วก็กลับได้เยอะนะครับเนี่ยมัน
บอกว่าเข้าควายไอ้เจ็ดยอดเนี่ยมันเต้าเลยว่ะ
อลังการจริงๆครับ
หมูเป็นเกลืองโลอะ
สมัยแต่ก่อน
อันนี้สุดยอดจริงๆครับ
ส่วนมากมันจะเป็น
อืม
ลูกค้าจะเป็นถ้าเดี๋ยวถ้าสักพักหนึ่งก็จะเป็นหมูทรงของหมูอย่างเงี้ยครับ
ครับ
หมูขนส่งกาอย่างกา
จานเดียวกินสามคนกับมาหมดนี่ มา ผงกะหรี่หมึกหมู
ห่อแน่นอน
เขานี่ให้จะสามมือสองวันปะ
ครับ
มีป้าหันกาที่สารปีอ่ะ
ผงกะหรี่ก็ รสชาติอร่อยนัว
ครับ
สารปีป้าสารปีฮะน่ะมาซื้อพิเศษกับห้ากล่องน่ะ
ๆโอ้
โอ้
ได้กินยังไงน่ะ
และอยู่ได้ทิศหนึ่ง
อยู่ได้หนึ่งอาทิตย์โอ้โห ป้าเนี่ยเราสารพีมาซื้อห้ากล่อง
เปิ้นเอาไปเจ็ดตู้เย็นเปิ้นใส่เจ็ดตู้เย็นไว้เราออกมาเบีบอ่ะ
อยู่ได้หนึ่งอาทิตย์โอ้โห
หนึ่งอาทิตย์ ก็อย่ามาทั่วอาทิตย์เลยอาทิตย์ละห้ากล่องห้ากล่องพิเศษห้ากล่องพิเศษ
แช่ตู้เย็นไว้
ผงกะหรี่ก็เด็ด
ครับ
เด็ดมาแพ้กัน
อ่ะ
อืม
มาม่าผัดขี้เมา
ไม่ได้ผิวแล้วไหมเนาะบ้าคือเขาแจ๊กที่บ้านไปแบ่งให้กับบ้านกิน
<laughs> อลังจริงๆครับอ่ะสงสัยต้องมาบ่อยๆแล้วครับ
ส่งฝากเกิน
กินยังไง ให้หมด
ไม่น่าจะหมดครับห่อแน่นอน
มาม่าสามห่อ
ครับ
อือหือ
อื้อหือ
เมาคนลำ เด็ด แต่ชอบคือคือ
เมกาคุณตัว
ครับกะเพราอ่ะคุณยังชอบกินกะเพรานะ
นี่ รสชาติสุดยอด original เลยมาตั้งกล้องกันกันเจ้าไปเทพ
ครับตามรอยกันได้นะครับ
มาผิดหวังอุดหนุนกันนัก
ร้านนัด พบนะครับ
วันนี้ผมกินอย่างดี
อลังการงานสร้าง
ๆอืม
เด็ดจริงๆใหญ่
ข้าวผัดปลาหมึกพิเศษไม่ผัก
ลำกะเพรานี่สุดยอด
ข้าวผัดปลาหมึกพิเศษไม่ผัก
ได้เยอะก็พอนะ
อร่อย
รสชาติดีด้วยครับ
คนเตรียมมาอย่างเฮาห่วง
เยอะละ
วางกล่องที่บ้าน
โอ้สิ
กองเปล่าแล้วกินไม่หมดห่อกลับ
จานแบ่ง
ใช่
ห่อได้เยอะมาก
อ่ะเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ปกติคนเต็มบ้านเจ้าบนบ่า ประมาณ
มีไม่สมองเลย
เก้าโมงเนาะ ลำเนาะ
อร่อยครับ
เติมเข้าได้เรื่อยๆ
ครับ
แต่ห้ามเติมกลับ
<laughs> โอ้ไข่กลับนี่ก็อลังการละ
แบ่งได้ห้าจานอะ
เอาจริงนะกล้าพูดเลยว่าตั้งแต่
ทำคลิปมา
ไปร้านอาหารร้านอาหารตามสั่งนะเน้นร้านอาหารตามสั่งน่าจะเป็นเจ้าแรกๆที่นี่แหละที่กลับเยอะมากๆครับ
จ้ะ คะน้าหมูธรรมดา
ให้เยอะ
เยอะจริงๆและเยอะและถูกนะครับ
ถูกมาก
อึ้ง อึ้งทึ่งครับ
แม่น
คะน้าหมูกับหมูน้ำมันหอย
ต้องมาลอง
เออหมูกระเทียม
เออหมูกระเทียม
คะน้าหมู
กระเทียมเจ้า
คุณลอง
สุดยอด ครับ
กินไปซิปกรรมจะมาลงเลยอะ
ครับ
เต็มจานเหมือนเดิม อืมเจ้าของร้านก็ใจดี
ครับ ตามมาก็ได้เนาะครับ
อืมจิ้ม หมูกะหรี่ หมูหมึก มันก็มี
อ๋อมีทั้งหมูมีทั้งหมึกอ่ะ
หมึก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  หมูหมึกเจ็ดสิบ
อืม
กลมกล่อมเนาะ แต่ที่ที่หนึ่งคือกะเพราหมูสับ
ได้เยอะแล้วก็รสชาติดีครับหายากครับร้านแบบนี้ครับ
บางคนมาธรรมดาหนูก็กินมาหมดแล้วเจ้า
บางคนมาถึงสามข้างก่อนก่อนจะได้กิน
<laughs>
มาถึงสามข้างก็
ปิ๊ก หมด
มาเมื่อใดก็หมดหมดหมดข้างที่สามถึงจะได้กินอ่ะ
โทรมาก่อน อืม
โอ้ มาเร็วๆหน่อยครับแนะนำให้มาเช้าๆหน่อย
คนมาสิบโมงนี่ได้กินแน่นอนแต่ถ้า ต่อตีที่เก้าโมงเกินก็หมดแล้วว่ะสองชั่วโมงอ่ะ
อิ่มอร่อยห่อกลับบ้านเองครับ
เจ้ากินได้สองสามมื้อพอไปที่
ใช่
ราคาทั้งหมดสองร้อยบาทถ้วนนะเจ้าพิเศษสองจานธรรมดาหนึ่ง
โอ้โห โอ้โห
จุกขนาดเลยค่ะตอนนี้นะเห็นจานกับจุกอิ่มแล้วค่ะยังไม่ได้กินเลยนอกจาก
ครับ
มาลองกันได้นะเจ้ารสชาติแบบ original โบราณโบราณเลยเพราะมันเปิดมาเมินแล้วค่ะแล้วก็ราคาถูกมากันหลายๆคนจะได้มาช่วยกันกินให้เสี่ยงเจ้า
ครับ